เยิ้มๆดูเนื้อนี่ เด้งๆวึบ หืม พร้อมแล้วค่ะ ไป นี่ หืมน้ำซอสละมุนมาก แล้ววันนี้นะคะสำหรับช่อง LetmesayHi ในรายการแดกยับไม่นับแคลนะคะ ก็มาอยู่กันที่ร้านบอกุ้งเผาแห่งนี้ค่ะ ร้านบอกุ้งเผาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้ววันนี้นะคะ ไม่แปลกใจเลยอยู่กับเชฟมือหนึ่งของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าชื่อเชฟรีบองนะครับ
ค่ะเป็นเชฟของที่นี่เนาะอ๋อฮะเรามาถามเชฟกันดีกว่าค่ะว่าห้าเมนูตรงเนี้ยเมนูไหนนะคะน่าทานที่สุดและเมนูไหนนะคะ
ครับ ครับผม
เป็นเมนูที่ เพิ่งคิดขึ้นมารายการเราจะเป็นที่แรกที่ได้ชิมเมนูนี้นะคะ เชิญเลยค่ะ เราจะแนะนำที่เมนูไหนก่อนดีคะ
เมนูที่ขายดีที่สุดในร้านบอกุ้งเผาของเรานะครับก็จะเป็น อ่าปลากระพงสองใจนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นผัดเปรี้ยวหวานนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นผัดชาสูตรเข้มข้นนะครับ
อืม คุ้มมากเลยนะคะ ด้านหนึ่งเป็นอีกเมนูหนึ่งด้านหนึ่งเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้คุ้มสุดๆอ่าเมนูต่อไปเลยค่ะ
เมนูถัดไปคือเมนู กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
มันพิเศษยังไงอะคะกุ้งอบวุ้นเส้นร้านไหนก็มี
ฮะ ที่นี่จะเป็นสูตรของจีนนะครับผสมกับสูตรของไทยนะครับซึ่งจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมมากครับ
อืม อือฮึแล้วเมนูที่สามค่ะ
เมนูที่สามเป็นเมนูนี่นะครับโป๊แตกนะครับ
โห
ขอโทษทีขอโทษที
เอาง่ายๆคือแบบสมุนไพรเยอะแน่นไปด้วยสมุนไพรเหมือนกันตรงเนี้ยหอมมากนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เมนูที่สี่ค่ะ
เมนูที่สี่นี่นะครับเพิ่งคิดมาวันนี้เลยนะครับ
ก็คือรายการเราเนี่ยเป็นรายการที่ได้ชิมเป็นรายการแรก
อ่า ใช่ครับ
เนาะมันคือเมนูอะไรอะคะ
อาทะเลถังครับผม
ทะเลถัง
ครับ
ก็คือของสดๆหมดเลย
สดๆมาเลยครับ
ได้ค่ะ แล้วสุดท้าย นี่นี่เลย คือเดี๋ยวยกให้ดูนะ คืออะไรคะ คืออะไรคะคือ
กุ้งแม่น้ำเผาครับ
กุ้งแม่น้ำเผาค่ะ ซึ่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปโปรโมชั่นกับ ตัวของ Food Delivery ท้ายรายการอ่า แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นถึงช่วงที่ฝนรอคอยแล้ว เดี๋ยวฝนจะมาชิมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่ารสชาติไหนเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆตอนนี้ กลิ่นเนี่ยไม่ไหวแล้ว ไปชิมกันเลยค่ะ เราก็ถึงเวลาที่ฝนรอคอยจริงจังมากๆเลย เพราะว่ากลิ่นมันแบบเย้ายวนมากเลยนะคะ นี่คือปลากระพงสองใจได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรสองใจ ก็ต้องได้แรงบันดาลใจมาจากละครเรื่องวันทองอะสิ สำหรับเมนูเนี้ยข้าวเปล่าสักหนึ่งจานนะ คุ้มด้านหนึ่งผัดฉ่าด้านหนึ่งเปรี้ยวหวาน และเราจะลองชิมดูนะ ดูชิ้นปลาสิ ว้าว เราจะชิมแบบชิ้นปลาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องคลุกเคล้าด้วยเครื่องเทศที่ดีต่อสุขภาพ หนึ่ง สอง สาม หืม เนื้อปลาสดมาก กัดเข้าไปปุ๊บ ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม กลิ่นกระชายเข้ามาเลย บอกเลยนะว่า ถ้าใครไม่ถึงนะคะ มือไม่ถึงในเรื่องของการทำอาหารที่มีรสชาติที่แบบคลุกเคล้าด้วยเครื่องแกงขนาดนี้นะ เอาไม่อยู่นะเธอ อืม รู้เรื่อง อีกด้านหนึ่ง ผัดเปรี้ยวหวาน สับปะรดต้องไม่เละเกินไปนะ ซอสต้องมีความแบบหวานอมเปรี้ยวนิดนึง ดู อืม เหมือนกินที่แบบภัตตาคารจีนอะอย่างนั้นเลย มาต้องสั่งเลยนะ เขาถึงเครื่องมากนะ ดู หนึ่ง สอง สาม คุ้ม เมนูต่อไป เมนูที่มองว่าเป็นเมนูแบบ ร้านไหนก็มี เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าร้านไหนก็มี ทำไมร้านเนี้ยต้องมี ทำอาหารนะ มันต้องถึงถึงเครื่องจริงๆ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะ หืม กลิ่นพริกไทย กลิ่นรากผักชีมาเต็ม กุ้ง บอกุ้งเผาใช่ไหม อ่า มาดูกุ้งกันนะ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นอย่ามาท้าทายความสดอย่ามาท้าทายความสดตรงนี้ ดูนะ นี่นี่คือข้างล่างคือเขาแบบ ใส่พวกสมุนไพรไทยนี่ดูโห เขารู้ไงเขารู้ว่าถ้าจะทำมาให้อร่อยเนี่ยมันต้องถึงเครื่องไม่ใช่ว่าแบบใส่น้ำซอสแล้วคลุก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 แล้วไปอบใส่กุ้งคือจบไม่ใช่ดูนี่ ดู มากินกับกุ้งตรงนี้หน่อยนะ มา ดูนะนี่คำนี้เลยไป อืม อืมกุ้งเนื้อหวานมากทานข้าวต้องทานน้ำที่นี่นะมีตั้งแต่กาแฟยันน้ำสมูทตี้ผลไม้ปั่นและอันนี้บลูฮาวาย เชียงใหม่ใครว่าหนาวร้อนจ้า หืม สดชื่นอ่ะช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะได้น้ำไปนะสดชื่นมากๆเลย ไปต่อ น้ำน้ำหน่อยแล้วกัน หุย หอยก็มี เห็ดก็มีปูก็มีอ้าวลองดูนี่หอย นี่บอกกุ้งเผาก็ต้องมีกุ้งไปกุ้งอีกตัวหนึ่ง นี่เห็ดสมุนไพร ปู ครบเรียกได้ว่าครบเนื้อปลาครบอ่ะเขารู้อ่ะเขาเข้าใจอ่ะ โป๊แตกนี่ต้องแบบ เปรี้ยวๆเผ็ดๆอืมไม่ผิดหวัง คือคิดถึงบางแสนเลยอะ นี่เชียงใหม่นะไม่ใช่ริมทะเลนะ อืม ต้องให้อ่ะ พูดไปก็หาว่าโม้ ต้องมา นี่ดูกุ้ง หนึ่งสองสามไป อืม เราชอบความแบบ เปรี้ยวนำเผ็ดตามเค็มนิดนิด ได้ เรา มาร้านกุ้งเผา เราต้องลองกุ้งเผาใช่ไหมเอาเลือกเป็นตัวตัวตรงนี้แล้วกันมันมัน เยิ้มเยิ้มดูเนื้อนี่เด้งเด้งเห็นไหม แต่เราขอใช้มือนะเพราะว่าเราอยากจะให้ผู้ชมดูในเรื่องของ ความเด้งดึงของเนื้อกุ้งดู เห็นไหมดู วึบ นี่ดู อืม พูดไม่ออกเลยอะ ถ้าเขาทำอาหารไทยได้ดีเด็ดขนาดนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดจะเหลือเหรอ ดู พริกเขียวเขียวมะนาวแท้ๆอืม มันกุ้งนี่นะ มันกุ้งเราจะไม่จิ้ม นี่ อืมใช้ข้าวสวยคลุกด้วยโอ้ยแม่เจ้าคุณ ลืมริมหาดไปเลย เด็ด สุดจริง ลอนช์ กับรายการเรารายการแรกนี่คือทะเลถังแห่งร้าน บอกุ้งเผา ไป พร้อมแล้วค่ะไป นี่ ดู ดูซอสอยู่ในกุ้ง ดูนะว้ายดูนะ อืมน้ำซอสละมุนมาก ละมุน น้ำซอสหอมมากดูเนื้อปูหนึ่งดูชิ้น หนึ่งสองสาม อืม เนื้อปูไม่เละ เป็นชิ้นๆเป็นก้อนๆนี่ปลาหมึก เนื้อเด้งๆจุ่มซอส นี่คือปลาหมึกนะ หนึ่งสองสาม อืมเนื้อเด้งมาก การันตีเรื่องความสดจริงๆ ข้าวโพดนี่มีอยู่แล้ว ฮะ อืม คือแบบใส่ใจอ่ะ ดูดิ นี่ มาเป็นก้อนจ้ะ อืม อร่อยจริง อือหือ ไป จบห้าเมนูสำหรับร้านบอกุ้งเผา ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ บอกุ้งเผาอยู่เชียงใหม่ Food Delivery ทั้งหมดที่มีอยู่ในเชียงใหม่ที่นี่รับหมด โดยที่ตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ กุ้งเผาหนึ่งโลแถมกุ้งเผาอีกหนึ่งโลราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น และสำหรับ คนที่ เอ๊ะ นี่มันแถวบ้านฉันนี่ ในรัศมี สี่ กิโลส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำในการสั่งโปรโมชั่นเหมือนกันหมดนะคะ ดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าเขาใส่ใจไง เอามาหมดเลย Food Delivery สามแบรนด์ สามสี ส่งเองก็ส่ง ใส่ใจผู้บริโภคมากๆ ขั้นต่ำไม่มี ส่งหมด นะคะ สถานที่อยู่ที่ไหน อยู่หลังโรงเรียนยุพราช ตรงข้ามกับวัด วัดอะไร วัดอะไรนะคะ นั่นแหละ คือซ้อมมาแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ซ้อม วัดล่ามช้าง กับวัดอะไรนะ วัดเชียงมั่นเอ้ยใครๆก็รู้จักวัดเชียงมั่นมาเชียงใหม่ ใครๆก็รู้วัดเชียงมั่น เชื่อฉัน ปัก location มาเลย อยากกินอาหารทะเลที่ภาคเหนือ อยากกินอาหารทะเลที่เชียงใหม่ นึกถึงร้านนี้ค่ะ บอกุ้งเผาเชียงใหม่ Facebook ขึ้นเครดิตท้ายรายการตรงไหนก็เลือกเอา แต่ที่นี่เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเลิก ห้าทุ่ม ดึกไหมล่ะ สิบเอ็ดโมงเช้า นั่นก็คือข้าวเที่ยง หรือบรันช์บางคนรวมเลย เลิกห้าทุ่ม เวลากำลังดีสำหรับคนเชียงใหม่ ช่วงนี้โปรโมชั่นอย่าลืมนะจ๊ะ ไซส์นี้นะจ๊ะ ให้ดู หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย บาท จบพร้อมกับเสียง Food Delivery